เฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิโอ้มาดิมาดิ นี่ไงเฮ้ยใครดื่มยาอะไรอ่ะโอ้
ยาโอ้ยาวิ่งเร็ว
อุ้ยยาวิ่งเร็วไอ้เป็ดอุ้ยอุ้ยหมาแล้วไอ้เคไอ้เค
พี่เกลืออะไรคะ
จ้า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 
ไอ้เคบุรีมาแล้ว
จ้าจ้า
เ
กะอา
เออ
โดนตัวเองล้วน
ชื่อพี่อะไรคะ
อยู่ไม่เอาแน่รู้ว่าพี่คิดอะไร
พี่ ครับๆเฮ้ยใจเย็นพี่กัน อุ้ยลุงทำอะไรลุงมันไม่ใช่ดิใครวะเนี่ยไอหมาใน โอ้ยไอหมาไหนเฮ้ยอย่าไปใกล้หมาในไอ้เหี้ย
ไม่ก่อนหมาในอ่ะ
เฮ้ย
หมาในอ่ะไอ้นั่นน่ะ ลงมานี่มา
ดื่มน้ำยาอมฤต พิชิตใจเกเร
เฮ้ย
นี่ลูกพี่การ มึงไปไหน ปีนขึ้นไปไหนนะ
มียาหายตัวด้วยเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่ว่ะ
เฮ้ยพี่นายคิวพี่นายคิวเหรอพี่นายคิวเหรอ หลับหลับหลับ
ใครใช้
หลับหลับหลับ อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุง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 เฮ้ยกูลุกกูลุกกูลุกเฮ้ย มีซ้ำศพด้วยว่ะเฮียใครมันซ้ำศพพี่คิววะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลุง
ไม่เอาแน่คอเซนเตอร์ยาไม่ค่อยน่า
อยากได้เล่นไงวะ
เล่นอยู่
เอา
อุกะอุกะ
เฮ้ย
โอ้ย พี่ใจเย็น พี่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 ใจเย็นพี่เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น หยุดอย่าขยับ หยุดอย่าขยับหยุดอย่าขยับช็อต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 โอ้
โดนตัวเอง
มานี่มานี่ผมเล่นเองผมเล่นเอง
ไอ้เป็ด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 เราเนี่ยเป็นใจเย็นเฮ้ย
เป็ดเครียดไปแล้ว
หยุดอย่าขยับ หยุดอย่าขยับ หยุดอย่าขยับครับนี่คือปืนน้ำแข็งนะครับ หยุด
โอ้โห
เออเออ
ไอ้ลื่น
เฮ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นเป็ดใจเย็นเป็ดเป็ดใจเย็น ไปแล้วไปแล้วพี่พี่พี่โอ้ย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 แข็งโอ้ยแข็งโป๊กเลยโอ้โหโอ้โหมันยืนยิงเป็นจอห์นวิกเลยแค่นี้ หลับกันทั้งคู่
นอนกันหมดทำไมเรานอนซบซามกันอย่างนี้
Rider Kick Rider Kick
ในบัญชีมีบัตรต่อซับดีไหม
ดีครับน้องเฟรมต่อซับเลยพี่รออยู่ Rider Kick อ๋อชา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 โอ้โอ้โอ้อุกะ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 
ลงไปอยู่ Rider Kick มันต้องเล่นอย่าง
เฮ้ยเป็ดมานี่เลยเป็ดอ้า โอ้โอ้โอ้ระเบิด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 เออชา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 ระเบิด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 มันเออชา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 พี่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 คิวไอ้เหี้ยพี่พี่ระเบิดกูด้วย ผมยังไม่ตาย เอาไอ้เป็ดว่ายังไง
ได้เปรียบนะพี่คิวขึ้นก่อนได้เปรียบ
ไม่รู้ครับ
โอ้ย ไอ้พี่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 อุ้ยอุ้ยเฮ้ยจ้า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 พี่ทำอะไร พี่ทำอะไรผมพี่
รอดดิเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ตายข้างนอกอะไร
จ้าจ้าจ้าเออเออ เออจ้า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 หลบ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 เออ โอ้ยลื่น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 เฮ้ยไอ้จึงจึงหลบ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 ตายตายไอ้เป็ด
ตายเลย
ตายไอ้เป็ด
อุ้ยแมวรอดอีก
เออเฮ้ย
ผม
จ้าลื่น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 
เอาว่าเฮ้ย
เฮ้ย
แมวมาใส่หน้ากาก
ผมไปก่อนนะครับ
โอ้โหได้เลยครับ
โอ้โหนัวนัว
อย่าง
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหอย่าทำอย่างนี้สิครับอย่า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 เห็นไหมเห็นโอ้ย อุ้ยอุ้ยมาแล้วมึงมาโอ้ย
โอ้ยโอ้ยตายเลยโอ้โหดูดิ
คอเซ็นเตอร์มันข้างมาแล้ว
บุรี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  ไอเป็ดไอเหี้ยพวกนี้เฮ้ยเฮ้ยกูบักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูบักกูบัก
เวมิงแฮ
ไอ้เหี้ยบัก เฮ้ยไอเป็ดรีบขึ้นไป
จู้
เออ
หัวตัวเอง โดนหัวตัวเอง
ไอ้กระบองวุฒลีอยู่ข้างๆ
ว่าจะมาจะมาเจ้า
ไก่
ว่าจะมาจะมาจะมา
ไปเลย
โคตรแรง
เจอบูทลีมึงเจอบูทลีกูแน่ไอพวกสัตว์นรกเฮ้ยโอ้ยไอเป็ดมึงจะดึงหนวดพี่ ว้า
โอ้ยโดน
มันมีขี้ด้วยคืออะไร
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยโอ้ย
ใจเย็นเราคุยกันได้ใจเย็น
มึงรู้จักแค่บูทลีไหมวะไอ้น้องเฮ้ยไอ้เฮียนั่นถือพวก
เอ้ย
เฮ้ยถือพวกทำไมพี่ถือพวกทำไมเฮ้ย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  ถือพวกทำไมฮะฮะถือพวกทำไม
พวกยังสู้ไม่ได้
วัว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 รอจังหวะ รอจังหวะ
ม้วนเลย
ม้วน
เลยม้วน
เยี่ยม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 
อย่าไปลื่นคุยสิครับแม่
โอ้ยใครมาโยนระเบิดมาเนี่ยเฮ้ยถึงเวลา แล้ว เฮ้ยเยอะเยอะรอรอรออย่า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 เป็ดเป็ดเป็ดน้องรักอย่าทำพี่เลยพี่
ม้วนม้วน
โอ้เป็ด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  ทำอะไรพี่เฮ้ยมึงลงไปเลย ลงไปเลย โอ้จะไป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 เฮ้ยม้วนโอ้ยจะไปจะไปจะว้ายเฮ้ยหลบหลบดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอล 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 ดิจิตอล
โอ้โห
ดิจิตอล
เงินหมื่นเหรอ เงินหมื่น
ไม่อยากได้เงินหมื่นมา
ดิจิตอลเหรอ
โอ้โหกระเด็นขนาดโอ้
ไปลื่นคุยซะมึง ลื่นคุยไปทอบสอง
ไอ้จังหวะนี้แหละไอ้เหี้ย มึงอย่าปิดเน่าทิ้งเลย
ตายแล้ว
ได้เฉยได้เฉย
อย่าให้ได้บูทลีนะบอกให้โอ๊ย
อย่าบอกว่าลุงแอบอยู่
โอ้ลุงทำไมทำผม
คนแรก
ลุงทำผมลุงทำผม
เอาตายเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะขี้นี่คืออะไรอ่ะ ขี้นี่คืออะไรครับนี่ปลาขี้ โอ้โอ้ โอ้ย เฮ้ยลุงนี่ผมไอ้นี่ไงลุง
โลกเลย
ลุงเฮ้ย มีตัวหน้าข้าง มีตัวหน้าข้างทุกคน เฮ้ยพี่ตัวหน้าข้างพี่ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ผมยิ้มโดนแล้วผมยิ้มโดนแล้ว
อมยิ้ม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 มาอมยิ้มมาอมยิ้มมาแล้วจ้า เฮ้ยย่อเอาโยนทิ้งโยนทิ้งไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นห้ามใช้อาวุธนะครับครับ
โอ้ย กดผิดดึง
ไอ้จ้า เฮ้ยเฮ้ยไอ้จ้าเฮ้ยกระป๋องซุปเปอร์ไซย่ากระป๋องซุปเปอร์ไซย่า
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์ไซย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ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 เฮ้ยเอาวาวะ เอาวะไง อะไรพี่จะปีนไปไหนพี่ อุ้ยอุ้ยเชี่ยลุงโกคูเชี่ยเอ้ย
โดดได้ไงวะ
ซุปเปอร์ไซย่าซุปเปอร์ไซย่าซุปเปอร์ไซย่าลูกพี่การมึงมานี่ มึงมานี่พี่
อะไร
คนเดียวเลยเนี่ย
มึงมานี่พี่มึงเอาอ่ะลุง
ตายแล้ว
เอาอ่ะลุง เอาอ่ะลุง มานี่มานี่ ไอ้ละ เอา ลุง
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่เกี่ยว
กูมันข้างอยู่ลืมคนไปแล้วกูแตกตั้งแต่คนแรกเลย
เอ้ยไอ้เคยังไม่ตายนะเว้ย เฮ้ยพี่คิวจะเล่นอาวุธพี่เขาห้ามเล่นอาวุธ ได้เลยครับสวัสดีครับ
จุกเข้าไปจุกเข้าไป
โอ้โห ไอ้จ้า
สู้กันสู้กัน
อุกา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 
สู้
เฮ้ยหล่นไปแล้วหล่นไปแล้วคิวดักยิงคิวดักยิง
โอ้ย พี่
เกมนี้ไม่มีเม่นนะ
เพิ่งไลฟ์ครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยการวิ่งเข้าดีๆวิ่งดี
ดู
เน่าเน่าตายแล้ว เฮ้ยจ้า เฮ้ยอย่าเล่นอาวุธนะครับลุงโฮนิสัยไม่ดีอย่าเล่นลงไปเล่นข้างล่างลุง
ข้างแล้ว
ลุงข้าง
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
อะไรอะไร
เวลาส่งวันนี้หรือพรุ่งนี้ครับ
โอ้จ้าจ้า
จะไม่ได้ดูคลิปที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ตาผมพี่คิวพี่ตาผมไอ้พี่ พี่ ตาผมพี่ โอ้พี่ปล่อยผมไปเถอะ โอ้โหโอ้โหตาผมพี่โอ้ยโอ้ยพี่ โอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้
ผมไม่เกี่ยวนะ
พี่คิวดูดซ่วมอยู่เนี่ยเมื่อกี้
นี่เอาโอ้ย ลุงเล่นของแข็งเหรอฮะลุงนี่กับลุงเล่นของแข็งเหรอ
โทษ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 เล็งกูไว้แต่ไม่โดน
จ้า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  สัตว์เลยสัตว์หน้า
ได้ยินใช่ไหมเนี่ย
สัตว์หน้าได้ยินครับสัตว์หน้ามาเลยมาเลยมาเลยไอ้แก่เฮ้ยเอาเอาเอาเฮ้ยเจ้าเจ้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 าเจ้าเฮ้ยเจ้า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  เจ้านี่ไงลุง โอ้ยโอ้ย
อะไร
กระฟัดกระเพียดไอ้เป็ดอย่านะเว้ยเป็ดเป็ดนี่พี่เองน้อง
พี่ไลฟ์นานยัง
นี่พี่เองน้อง
ของเท่านั้น
เอาไอ้
กระทะมึงเอาไปทอดไข่สิเฮ้ยเอาไปเตรียมไหม
หน้าไม้นี่หยุดอย่าขยับ หยุดอย่าขยับ นี่นี่นี่
ยิงกันไปยิงกันไป
หยุดอย่าขยับหยุดอย่าขยับโอ้ยเหี้ยไม่มีศูนย์เล็ง
หนูไม่ได้ดูคลิปพี่นะไม่มีอ่ะ
ไม่มีศูนย์เล็งไม่มีศูนย์เล็งเลย
อย่างนี้แหละ
ปืนไอ้เหี้ยอะไรนะนี่
ยิงโน้นยิง
โอ้ยยิงโอ้ย เฮ้ยพี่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 วายโอ้โหโอ้ยโอ้ยกระโดดเฮ้ยพี่ พี่ปล่อยผมดิ เดี๋ยวจะตายกันเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า จื้อ โอ้ย เฮ้ยกระบองเฮ้ยกระบองกระบองพิเศษกระบองพิเศษเอาลุงจับจมูกผมทำไมโอ้ย
ตัว
นี่ผมก็มีนะ
โอ้ย
พี่จะรีบไปแล้ว
ยัง ได้เลยครับโอ้โอ้ใจเย็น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 เอ้ยใจเย็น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 ครับใจเย็นครับใจเย็นครับทุกคนทุกคนใจเย็นลุงลุงใจเย็นลุง ลุงใจเย็นโอ้ยขอเมาโอ้ยเมาแล้วเกินดูนี่โอ้ยโอ้ย
น้องแซมมาแล้ว
เฮ้ยมีคนค้าง
ไลฟ์นานยังไม่ตอบด้วย
มีหน้าค้างอ่ะ
เฮ้ยเขตใช่ไหม
เฮ้ยโอ้ย
ใช่แล้วครับ
เฮ้ย
แต่พี่เขียนไม่มานะ
เขตน่าจะแบบเลี้ยงลูกอยู่ตบตูด
ตบตูดตบตูดไอ้เป็ดมึงเล่นปืนเหรอเอาไอ้เฮ้ยน้อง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 พี่เองโอ้ยโอ้ย
แม่น
ไอ้เป็ดไอ้เป็ดไอ้เป็ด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 ลุกลุกอ่า เออเออเอาดิ เออเอาดิ เออเอาดิ
เออ
ทำอย่างเดียว
สุดยอดสุดยอด เจ็บคอ
น้องบอกว่าอะไร
ดังแล้วหญิงไงดูไว้นะครับ
Animal ค่ะคุณลูสคุณอ๋อคุณลูเซอร์
ถ้าพูดงี้กูปิดแชทเลยแล้วกันนะ
น้องกันน้องตองสวัสดีครับผม
เกมอะไรอะครับ
เอ้ยเยี่ยคู่
เกม Party Animal ครับ เฮ้ยเป็นไง
คิวกูใส่
โอ้ยิ้มแฉ่งเลยเป็นไง
ไอ้เหี้ยอยู่คนเดียว
ไอ้เคยิ้มแฉ่งเลยเป็นไง